เคยไหมกำไรทิพย์มาจ่อตรงหน้า แต่สุดท้ายกลายเป็นหายนะ วันนี้เราจะไม่พูดถึงเทคนิคซับซ้อน หรือ indicator ร้อยแปดพันเก้าแต่จะเจาะลึกเกมจิตวิทยาที่นักเทรดทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือเซียนเก๋า ความกลัวศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้เราขายหมูตั้งแต่ไก่ยังไม่ทันตื่น กลัวว่าราคาจะลงไปอีก กลัวว่าจะเสียเงิน แต่รู้ไหม บางทีการกล้าที่จะถือต่อต่างหากคือกุญแจสู่ชัยชนะ แล้วความโลภล่ะ เพื่อนรักหรือดาบสองคม เห็นคนอื่นกำไรเยอะๆ ก็อยากได้บ้าง สุดท้ายก็ไล่ราคาจนติดดอยจำไว้ว่ากำไรที่มากเกินไป มักมาพร้อมกับความเสี่ยงที่ใหญ่กว่า การเทรดไม่ต่างอะไรจากเกมหมากรุก ต้องคิดวางแผน มองการไกล แต่เหนือสิ่งอื่นใด ต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ อย่าให้ความกลัวและความโลภมาบงการการตัดสินใจของเรา ตลาดหุ้นไม่ได้วัดกันที่ ไอ คิว แต่วัดกันที่ อี คิว คำนี้ไม่ได้เกินจริงเลย เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่เป็นคนที่ปรับตัวได้ดีที่สุด ลองถามตัวเองดูว่า คุณรู้จักตัวเองดีแค่ไหน คุณเข้าใจความกลัวและความโลภของตัวเองมากแค่ไหน เพราะถ้าคุณตอบคำถามนี้ไม่ได้ คุณก็ไม่มีทางเอาชนะเกมนี้ได้จำไว้ว่าการลงทุนในความรู้ คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ศึกษาให้เยอะ ฝึกฝนให้หนัก แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าการเทรดไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเอง แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะก้าวข้ามความกลัวและความโลภและกลายเป็นนักเทรดที่เหนือกว่าแล้วหรือยัง จงกล้าที่จะแตกต่าง จงกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง